อาการแบบนี้นะครับ พี่ Fortuner คันข้างหน้าขออนุญาตด้วยนะ ไฟเบรก เห็นไหมติดเฉพาะดวงที่สามที่อยู่บนหลังคา ดวงไฟเบรกมาตรฐานไม่ติด ซ้ายขวาไม่ติด อาการแบบนี้อาจจะเป็นที่ฟิวส์นะครับ ก็ตรวจเช็คฟิวส์นะครับ เปิดคู่มือ คู่มือจะบอกว่าฟิวส์หมายเลข นั้นหมายเลขนี้คุมคุมคุมอะไรยังไงนะครับ ฟิวส์ห้าแอมป์ เจ็ดจุดห้า แอมป์ สิบ แอมป์ สิบห้า แอมป์ ยี่สิบ แอมป์ ก็แล้วแต่นะครับ อาการอย่างนี้นะนะครับ ก็ฝากไว้ให้เป็นข้อคิดนะครับ ต้องตรวจเช็คนะครับ ดีนะว่ามีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ข้างบนหลังคา ซ้ายขวาไฟเบรกมาตรฐานไม่มีอันตรายนะครับ เดี๋ยวดูกันอีกครั้งก็ได้ชัดๆ เห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวดูเขาเบรกหรือยังลุ้นให้เบรกหน่อยนะครับ ขออนุญาตนี่ไงนี่ไงนะครับ ขออนุญาตเจ้าของรถด้วยนะ Fortuner นะครับ เปิดไฟเลี้ยวละ ไฟเลี้ยวติด แต่ไฟเบรกไม่ติดนะครับ โอเคหวัดดีครับผม